สำหรับคนทำงานนะครับ บางครั้งเราจะต้องนำเสนองานที่อยู่ในชีตซึ่งเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานของเราอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ซึ่งเขาน่าจะอ่านภาษาไทยไม่ออก ในคลิปนี้ผมเลยจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนข้อมูลใน Cell ให้เป็นภาษาอื่นอย่างรวดเร็ว ทำยังไงมาดูกัน มาลองดูตัวอย่างชีตก่อนนะครับ สำหรับในชีตนี้คอลัมน์ A จะเป็นข้อมูลภาษาไทยทั้งหมดเลย สมมุติว่าผมอยากเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ โดยนำข้อมูลใน Cell นี้นะครับ มาแปล ก็ง่ายมาก โดยฟังก์ชันที่เราจะใช้ก็คือ เท่ากับ Google Translate เลยนะครับ ตามด้วยชื่อ Cell อย่างอันนี้เป็น A2 จากนั้นในช่วงแรกให้เราเลือกภาษานะครับ TH ก็คือ Thailand ภาษาไทย จากนั้นก็คั่นด้วยคอมมาตามด้วยภาษาที่เราต้องการให้มันแปลให้ EN ก็คือภาษาอังกฤษนะครับ ความหมายของสูตรนี้ก็คือ แปลข้อมูลใน Cell A2 จากไทยเป็นอังกฤษ ปึ๊บ แม้แต่ชื่อมันก็แปลให้นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวลองดูที่เป็นประโยคคำพูดนะครับ ปึ๊บ ก็ลากลงมาได้เลยนะ เนี่ยแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วง่ายมาก อีกตัวอย่างหนึ่งผมจะลองแปลงเป็นภาษาเกาหลีดูนะครับ ขี้เกียจพิมพ์ใหม่ เดี๋ยวผม copy สูตรก่อน ปึ๊บ โอเค ภาษาเกาหลีเนี่ย โค้ดก็จะเป็น Korea นะ ก็ KO แบบนี้ ได้เช่นกัน ลองภาษาจีนดูไหมทำให้ดูอีกภาษาหนึ่งแล้วกัน โอเค ภาษาจีนโค้ดก็คือ ZHCN ปึ้ง โอเค ได้แล้ว นะ หนีห่าว สวัสดี เท่านี้เวลาเราพรีเซนต์รายงานให้ชาวต่างชาติฟัง เขาก็น่าจะดูรายงานเข้าใจมากขึ้นแล้วนะครับ ก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะ ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ล่ะ สวัสดีครับ